จากภารกิจการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยของสมาพันธ์ SME ไทย มาร่วมเกือบ 10 ปี ในการขับเคลื่อนจากหน่วยที่เล็กที่สุด ไปยังหน่วยที่ใหญ่ที่สุด จึงมีการขับเคลื่อนสมาพันธ์ SME ไทย ไปสู่ระดับภูมิภาค เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สู่ความเป็นอยู่ที่ดี และกิจการยั่งยืนของผู้ประกอบการ SME สมาพันธ์ SME ไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มอีสานตอนล่างหนึ่ง ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดชัยภูมิ กลุ่มอีสานตอนล่างสองได้แก่ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร และจังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มอีสานตอนบนหนึ่งได้แก่ จังหวัดหนองคาย จังหวัดเลย จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำภู และจังหวัดบึงกาฬ กลุ่มอีสานตอนบนสองได้แก่ จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดสกลนคร กลุ่มอีสานตอนกลางได้แก่ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดกาฬสินธุ์ มีการบริหารการขับเคลื่อนในรูปแบบของคณะกรรมการ SME ไทยประจำจังหวัด ภายใต้การกำกับดูแลของประธานกลุ่มจังหวัด ภายในปี 2566 ถึงปี 2567 จากการนำของนายสังคมสายทอง ประธานสมาพันธ์ SME ไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการสมาพันธ์ SME ไทยได้ร่วม 16 จังหวัด และได้ดำเนินการขับเคลื่อน ภารกิจของสมาพันธ์ SME ไทย การลงพื้นที่เยี่ยมกิจการของผู้ประกอบการ SME เพื่อเก็บฐานข้อมูล รับสมัครสมาชิกใหม่ ลงใน LINE Official ของสมาพันธ์ SME ไทย สำรวจความต้องการของผู้ประกอบการ SME ในการเข้าถึงความช่วยเหลือของภาครัฐ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเพื่อรับข้อมูลข่าวสาร การขับเคลื่อนของสมาพันธ์ SME ไทย คณะกรรมการสมาชิกในระดับต่างๆ สามารถใช้ข้อมูลร่วมกัน ในระดับจังหวัด จัดตั้งศูนย์ SME Shop SME Trader ส่งเสริมการทำงานของสมาพันธ์ SME ไทยให้เข้าสู่ระดับอำเภอ โดยจัดตั้งผู้ประสานงานอำเภอละ 5 คน จัดตั้งศูนย์ SME Shop SME Trader ในระดับอำเภอ เพื่อเป็นศูนย์ข้อมูล การรับสมัครสมาชิก เป็นจุดขายสินค้า และเป็นจุดกระจายสินค้า ของผู้ประกอบการ SME จัดทำและเสนอแผนโครงการต่างๆ ร่วมกับภาครัฐ ในการประชุมสัมมนาครั้งที่ 1 ปี 2567 อีสานสัญจรจึงนับว่าเป็นมิติใหม่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ในระดับภูมิภาคของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยกลุ่มอีสานตอนกลางร้อยแก่นสารสิน ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ ส่งผลต่อความมั่นคง ยั่งยืนของเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค และระดับประเทศต่อไป เพราะเราคือเพื่อนช่วยเพื่อน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย